สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MONTRA TAROT by เตยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับหัวข้อ Random จริงๆแล้วเค้ามีใจหรือแค่ทำให้เราหวั่นไหว จริงๆแล้วเค้ามีใจหรือแค่ทำให้เราหวั่นไหว อย่าลืมนะคะ การ Random ไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่สามารถตรงกับทุกผู้ทุกดวงที่เข้ามาดูได้ หากตรงเตยต้องขออนุโมทนาไว้ณที่นี้ด้วย หากไม่ตรงเตยต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชอบการอ่านไพ่ของเตยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เตยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นค่าดูดวงให้เตยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเข้าคำทำนายกันเลยดีกว่า หนึ่งถ้วย เขาหรือเธอคนนี้นะคะ ครั้งแรกที่เพื่อนๆเจอเนี่ย เพื่อนๆรู้สึกได้เลยค่ะว่าเขาหรือเธอคนเนี้ยเป็นคนที่เหมือนกับฟ้าส่งมา เป็นคนที่ตรงสเปคของเพื่อนๆทุกๆอย่าง รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ค่ะ หรือการกระทำครั้งนี้ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันค่อนข้างชื่นมื่นชื่นบาน มันค่อนข้างมีแต่ความสดใหม่สดชื่นสดใส มีความหวัง มีความฝัน มีความเพ้อฝันปนอยู่ในนี้ความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นเป็นอ่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ อยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่ากำลัง in love เลยก็ว่าได้ Queen of Pentacles ถ้าหากถามว่าในสายตาของเขาเนี่ยมองเพื่อนๆอย่างไรก็ต้องตอบเลยค่ะ เขามองว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่เก่งมาก เป็นผู้หญิงที่สตรองมาก เป็นผู้หญิงที่ อ่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในทุกๆอย่างเก่งในทุกๆด้าน ทั้งด้านหางาน ทั้งอ่าทั้งด้านการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องการเรียนเองก็ตามนะคะ ถ้าหากเป็น อ่าคุณผู้ชายที่เข้ามาดู คุณผู้ชายอาจจะคิดว่าคุณผู้หญิงที่คุณผู้ชายดูอยู่นะคะ เป็นคุณผู้หญิงที่ค่อนข้างจะสตรองมากจริงๆ เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่เธอคนเนี้ยอาจจะเป็นคนที่แลเหมือน ไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก Five of Cups แต่ถึงกระนั้นแม้ความรักมันจะชื่นมื่นชื่นบานมากก็ตาม ด้วยความที่เขาหรือเธอคนนี้ค่ะ ค่อนข้างมีนิสัยที่อ่าชอบทำงาน ชอบหาเงิน รักเงิน รักในเงินมากๆ ทำให้บางครั้งบางความสัมพันธ์นะคะ เกิดความน่าสงสัยขึ้นมา เช่น อ้าว จริงๆแล้วเธอคนนี้หรือเขาคนนี้รักกันจริงๆไหม หรือว่าแค่เข้ามาหลอก หรือว่าแค่เข้ามาทำให้เราหวั่นไหวเล่นเฉยๆ มันเป็นยังไงกันแน่ เพื่อนๆเริ่มไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คิดว่า เอ๊ะ จริงๆมันก็ดี แต่ว่ามันดีจริงๆหรือกับความรักครั้งนี้ แปดไม้คนคนนี้ค่ะ เขามองถึงอนาคตการไกลเสมอนะคะ เขามองถึงสิ่งที่อยู่ในอนาคตเสมอเขาหรือเธอคนนี้ค่ะ แล้วก็มักจะมองไปข้างหน้าเสมอ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นไปอย่างช้าๆ เพราะว่าบุคคลคนนี้ให้อ่า ให้ค่า ให้เรื่องหลักเนี่ยเป็นเรื่องงานจริงๆ ค่อนข้างจะเอา หรือว่าวางงานเนี่ยค่ะไว้เป็นเรื่องหลัก ส่วนความรักเนี่ยไว้เป็นเรื่องรอง ดังนั้นความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ค่ะ จึงค่อนข้างเป็นไปอย่างช้าๆ จนทำให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดการสงสัยว่าจริงๆ เขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่ สามดาบ จนบางครั้งบางฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นบางฝ่ายของลูกดวงเองเนาะ ที่เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อจำต่ำใจ เสียใจเหลือเกินว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไง สรุปแล้วมันต้องออกมาแบบไหน สรุปแล้วมันต้องเป็นยังไง หรือสรุปแล้วคุณต้องการแบบไหน เสียใจค่ะ กลัวไปหมด ความรักครั้งนี้มัน มันยากเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้ว ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว Four of Cups จนในบางครั้งอะค่ะ หรือว่าตอนเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่เข้ามาดูคลิป อาจจะไม่พอใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เกิดอาการคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าคนคนนี้เขายังไม่ใช่สำหรับเรา เพราะการกระทำที่เขามีต่อเราเนี่ยมันไม่ใช่เลย เขาให้ความสนใจกับอย่างอื่นมากกว่า จนไม่สนใจความรู้สึกของเราหรืออย่างไร ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเพื่อนๆ ค่อนข้างน่าเบื่อ ค่อนข้างคิดว่ามันไม่ได้ดีเหมือนที่คิดไว้เลยด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ตอนแรกก็ออกออกจะชื่นมื่นชื่นบานดีแท้ๆ The Hermit บางครั้งอะค่ะ เพื่อนๆก็อาจจะปลีกวิเวกปลีกตัวมาอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนในสิ่งที่ตัวเองคิด เพื่อทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปทางไหนดี จะเอาอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี จะตัดจบหรือว่าจะไปต่อดี กำลังคิดพิจารณา กับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาด้วยเหตุผล กำลังเฝ้าถามตัวเองค่ะว่า ความรักครั้งเนี้ยมันสามารถเดินไปต่อได้จริงๆหรือไม่ Three of Wands ค่ะหรือเธอคนนี้ค่ะเป็นคนทางไกล ถ้าไม่ไกลเรื่องระยะทางก็ต้องเป็นไกลที่อายุ อาจจะอายุห่างกัน อาจจะระยะทางไกลกัน ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ อ่า ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือ อาจจะเป็นคนที่ต่างความคิด ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างโรงเรียนก็ได้เช่นเดียวกัน คนคนนี้เป็นคนทางไกลค่ะ Nine of Swords เครียดมากค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ในจุดที่มันเครียดมากจริงๆ ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยเปิดตัวมาดีมากเลยค่ะ เป็น Page of Cups เลย เป็นไพ่แห่งความรักเลยค่ะ รักล้นใจเลยก็ว่าได้ ราวกับว่าเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ใฝ่ฝัน เจอคนที่ตามหา แต่ตอนเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ดันไม่เป็นไปอย่างที่คิด ดันมีเรื่องให้ต้องเสียใจ ดันมีเรื่องให้ต้องน้อยใจ ดันมีเรื่องให้ต้องกลุ้มใจ ดันมีเรื่องที่จะต้องทำให้วิตกกังวล ความสัมพันธ์นี้เครียดมาก toxic มากสำหรับเพื่อนๆตอนนี้ Eight of Pentacles แต่แต่แต่นะคะเพื่อนๆ Eight of Pentacles เขากำลังบอกว่าจริงอยู่ค่ะ ที่เขาหรือเธอคนนี้ดำเนินความสัมพันธ์ไปอย่างช้า ช้าและช้ามาก เพราะเขาเห็นคุณค่าในการกระทำของเขา เขาเห็นคุณค่าในทุกย่างก้าวของเขาที่เขากำลังเดินไป เขาอยากให้มันมั่นคง เขาอยากให้มันแน่นอน เขาอยากให้มันเป็นจุดหมายที่เราจะไปถึงด้วยกัน แม้มันจะไปอย่างช้าๆ แต่ขอให้มันไปถึงร่วมกัน อย่างมั่นคง เขาหรือเธอค่ะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างจะแล toxic เนื่องจากตัวที่เขาหรือเธอเองค่อนข้างจะเป็นคนที่แลที่จะเหมือนไม่สนใจความสัมพันธ์ และที่จะเหมือนกับว่าไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่นะคะให้สังเกตดูว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ย บุคคลคนนี้มักจะมาปรากฏตัวข้างๆเพื่อนๆเสมอ แม้ว่าในบางความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะอาจจะแลค่อนข้างน่าเบื่อไปบ้าง และค่อนข้างช้าไปบ้าง และค่อนข้างเนิบไปบ้าง แต่คนคนนี้เขาเห็นในคุณค่าของการกระทำจริงๆ เขาจึงค่อยๆเดินไปอย่างทีละก้าว เห็นคุณค่าในย่างก้าวของทุกย่างก้าวเลยก็ว่าได้ หกถ้วย แม้เขาจะเป็นคนที่ค่อยๆเดินหรือเป็นคนที่แลไม่พัฒนาความสัมพันธ์ เขาก็ยังคิดถึงคืนวันเก่าๆเสมอที่เคยมีร่วมกันกับเพื่อนๆนะคะ คิดถึงวันแรกที่เจอกันเสมอว่าเรารู้สึกอย่างไร เวลาครั้งแรกที่เราเจอกัน เวลาครั้งแรกที่เราได้พบกัน ความรู้สึกตอนนั้นของเขาอะค่ะ มันไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำเลย เขายังจำวันแรกที่เราได้พบกันได้ เขายังจำประโยคแรกที่เราคุยกันได้ เขายังจำ เอ่อ การบอกรักหรือการบอกชอบ หรืออาจจะเป็นการทัก Messenger ข้อความในครั้งแรก ที่เราคุยกันก็ได้ ดังนั้นนะคะ บุคคลคนเนี้ย ต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่แลเหมือนไม่พัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ แต่ทุกๆอย่างในอดีตทุกการกระทำที่มีร่วมกันมา ทุกความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันมาค่ะ เขาคนนี้จำได้เสมอ และจำไม่เคยลืม Six of Pentacles แม้บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า หรือฉันจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปฝ่ายเดียวเท่านั้น มันยังไงกันแน่ เพื่อนๆกำลังคิดเช่นนี้ค่ะ อีกนัยหนึ่งหกเหรียญอาจจะหมายถึงว่าบุคคลคนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆก็ได้ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นดีอยู่ค่ะ อ่า Queen of Pentacles ในสายตาเขาอะค่ะ หรือในสายตาเธอคนนี้ค่ะ มองว่าเพื่อนๆเนี่ย ลูกดวงทุกท่านที่เข้ามาดูน่ะ เป็นคนที่สวยมาก เป็นคนที่หน้าตาดีมาก เป็นคนที่ไม่สามารถมีใครมาแทนที่เพื่อนๆได้เลยค่ะ แต่ถึงกระนั้น บุคคลคนนี้ค่ะ ก็จะพัฒนาความรักไปอย่างช้าๆอยู่ดี ค่อยๆไปแบบเนิบๆค่ะ ส่องกระจกดูแล้ว ส่องกระจกดูอีกเพื่อให้มั่นใจแล้ว เพื่อให้มั่นใจอีกว่าความรักครั้งเนี้ย มันจะเป็นไปอย่างดีและมันจะเป็นไปอย่าง อ่า มั่นคงที่สุด Nine of Wands เพราะว่าบุคคลคนนี้ค่ะ เขาหรือเธอคนนี้ เคยผ่านความรักที่เจ็บมาเยอะ มีประสบการณ์ความรักมาเยอะ ดังนั้นเขาถึงอยากจะไปแบบช้าๆ ไปแบบเนิบๆค่ะ จริงๆเขาเป็นคนที่รับมือกับ อ่า ปัญหาความรักได้ดีมาก อย่างเช่นถ้าหากเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย บุคคลคนนี้มักจะหนีปัญหาตอนนั้นก่อนเสมอ เพื่อให้ลูกดวง เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ อารมณ์เย็นลงก่อน หลังจากที่เย็นแล้วดังนั้นเขาถึงจะกลับมาคุย ถ้ายังไม่เย็นเขายังไม่กลับมาคุยแน่นอนค่ะ จึงทำให้เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจหรือใส่ใจความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่จริงเลยนะคะ บุคคลคนนี้เขาเป็นคนที่ใส่ใจและรู้วิธี อ่า และรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาในความรักมากๆ ดังนั้นเขาจึงรอให้ทั้งสองฝ่ายเย็นลงก่อน ถึงจะหันหน้ากลับมาปรับความเข้าใจคุยกันได้ The Moon เขาจริงๆเขาวิตกกังวลในความรักครั้งนี้นะคะ เขากลัวนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เข้าใจเขา กลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยลูกดวงทั้งหลายเนี่ยค่ะ จะไม่เข้าใจถึงความเป็นตัวตนของเขาที่เขาค่อยๆเดินไป เขากลัวค่ะว่าวันหนึ่งเพื่อนๆจะทิ้งเขาไป จะเดินจากไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ ด้วยที่เขาเป็นคนค่อยๆเดินเองจริงๆเขารู้ตัวนะคะ บุคคลคนนี้ค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่ช้าในความสัมพันธ์มากๆ แต่เขาก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจเขานะคะว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปอย่างมั่นคง เขาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เพื่อนๆดูที่การกระทำมากกว่าจะดูที่คำพูด ต่างๆที่จะออกจากปากของเขา เพราะว่าเขาจำได้ทุกๆอย่างนะคะ เรื่องราวของสองเราที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าหากจะถามว่า จริงๆแล้วเขามีใจหรือแค่ทำให้เราหวั่นไหวเนี่ย เตยก็ต้องขอบอกว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้เขามีใจนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขาค่อนข้างจะ เดินไปอย่างช้าๆ ไม่ได้รีบร้อนเดิน เพราะเขากลัวความผิดพลาดในอดีตที่สอนเป็นบทเรียนเขามาค่ะว่าถ้าหากรีบเดินไป จากอะไรอะไรดีๆ มันก็จะแย่ลง ดังนั้นเขาจึงเอาประสบการณ์ครั้งเก่าก่อนนะคะ ความรักที่เขาเจ็บมาเยอะเนี่ย มาเป็นบทเรียน มาทำให้เขาโตขึ้น แล้วก็ค่อยๆเดินไปในความสัมพันธ์อย่างช้าๆและมั่นคง ดังนั้นแม่หมอขอตอบย้ำอีกครั้งค่ะว่าผู้ชายคนนี้มีใจจริงๆ หรือว่าเธอคนนี้มีใจจริงๆ ไม่ได้เข้ามาทำแค่ให้หวั่นไหวเฉยๆ เล่นๆแน่นอน ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในความรักนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ การ Random ไพ่เป็นแค่เพียงการอ่านไพ่โดยรวม ไม่สามารถตรงกับทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบได้นะคะ ดังนั้นดูไว้เป็นความบันเทิง ดูไว้เป็นความสนุก ดูไว้เป็นแนวทางก็พอค่ะ วันนี้เตยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ